อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัลลอฮุมมะร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอบคุณพระองค์อย่างมากมาย ขอบคุณที่พระองค์ทรงรักทรงเมตตาเรา แล้วก็ให้โอกาสกับเรา ขอบคุณอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงให้เราเกิดมาเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้ที่พระองค์รัก ผู้ที่พระองค์ทรงเมตตา เราหวังว่าด้วยความบารอกัตของท่านนบี ด้วยความประเสริฐของท่านนบี อัลลอฮ์จะรักเราจะเมตตาเรา อัลลอฮ์จะชี้แนะชี้นำเรา เพราะเราคือหนึ่งในอุมมะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ผู้ที่เป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณอัลลอฮ์อย่างมากมายจากหัวใจของบ่าวที่อ่อนแอ บ่าวที่รู้ดีว่าไม่มีสิ่งใดที่เราเป็นเจ้าของที่แท้จริงเลย บ่าวที่รู้ดีว่าอัลลอฮ์เท่านั้นเป็นเจ้าของของทุกสิ่งทุกอย่าง อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงเลือกเราให้เป็นมุมิน ให้เป็นผู้ศรัทธา และผู้ศรัทธามีความหวัง หวังต่อความเมตตาของอัลลอฮ์ หวังว่าอัลลอฮ์จะเมตตาเรา ให้อภัยเราที่ผ่านมา ชี้แนะชี้นำเราให้อยู่กับปัจจุบันที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่อยู่ในทางนำที่ถูกต้อง และได้มีโอกาสเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ มีโอกาสได้อามานศาสนาของอัลลอฮ์ อามานอามานอิบาดะห์ต่างๆ ที่ทำด้วยกับการชี้แนะของพระองค์ด้วยกับการช่วยเหลือของพระองค์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอพระองค์ทรงฮิดายะห์ให้เราอยู่ในทางนำที่ถูกต้องตลอดไปจนเราได้กลับไปหาพระองค์ในสภาพที่พระองค์ทรงพึงพอพระทัย อัลลอฮุมะอามีน อัลฮัมดุลิลลาห์นะคะ วันนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ วันนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่รอบิอุลอาวัล กำลังย่างก้าว เราหันหลังกลับไปเราพบอะไรมากมายค่ะพี่น้องที่รัก พบความผิดพลาดของเรา พบความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ที่ให้กับเราอย่างมากมาย และเราก็มองเห็นความผิดพลาดของเราเอง ความอ่อนแอของเรา ความที่เรามีอีหม่านที่ยังบกพร่อง ที่ยังอ่อนแอ เราพบการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ เราพบการให้จากอัลลอฮ์อย่างมากมาย เราพบทางสว่างด้วยกับการนำมาซึ่งศาสนาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทิ้งคำสอนไว้ให้กับเราอย่างมากมาย อัลฮัมดุลิลลาห์ เดือนซอฟัรกำลังจะผ่านไป ขออภัยจากอัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงเมตตาปราณีให้อภัยโทษกับความผิดของเราที่ผ่านมาและขอพระองค์ทรงดูแลรักษาเราให้เรามีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีอีหม่านที่เข้มแข็ง มีหัวใจที่มุ่งมั่นมุ่งสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ทรงให้เรานั้นมีหัวใจที่ห่างไกลจากดุนยา มีหัวใจที่เข้าใกล้กับอาคิเราะห์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์คะ เราปรารถนาสิ่งใด เราก็มักจะปล่อยให้มันดำเนินไปในดุอาของเรา หัวใจของเราระลึกถึงสิ่งใด เราก็มักจะกล่าวถึงสิ่งนั้นอย่างมากมาย อันนี้คือปกติธรรมดาของเรา ใช่ไหมคะ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งชอบที่จะสะสมสิ่งใดสิ่งหนึ่งรักเป็นพิเศษชอบเป็นพิเศษ ก็เอื้อนเอ่ยมันตลอดเวลา ไปที่ไหนก็พูดกล่าวถึงสิ่งนั้นอยู่เสมอ และวันนี้เราก็มาทบทวนตัวของเราเอง ว่าอะไร ที่เราระลึกถึง อะไรที่อยู่ในชีวิตจิตใจของเราที่มันมาก มากไปด้วยอะไร พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์เราทุกคน เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ ให้ตัวของเราเองนะคะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นทำตัวเราโดยที่ให้เราได้เดินตามแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์แล้วเราให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นแบบอย่างที่เรานำมาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ตามคำสั่งใช้ของท่านรอซูลุลลอฮ์ อัลลอฮ์ ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์มาเป็นแบบอย่างให้กับเรา ยามที่สุขใจยามที่พอใจ ขอบคุณอัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์ตามแบบอย่างที่เราได้รับจากท่านนบี ในอัลกุรอานบอกให้เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ท่านนบีขอบคุณต่ออัลลอฮ์ขอบคุณอย่างมากมาย เมื่อเป็นความผิดพลาด ก็อิสติฆฟาร์ ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์อย่างมากมาย ท่านรอซูลุลลอฮ์ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์วันหนึ่งมากมาย แม้ว่าท่านจะเป็นมะซูมเป็นผู้ที่ปลอดจากบาปแล้วก็ตาม แต่ด้วยจิตสำนึก ระลึกถึงบุญคุณของอัลลอฮ์สำนึกในความอ่อนแอ สำนึกในความต่ำต้อยของเรา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอาซาบอายะห์ที่สี่สิบสาม ฮุวัลลซียุศ็อลลีอะลัยกุมวะมะลาอิกะตุฮูลิยุคริจะกุมมินัซซุลุมาติอิลันนูรวะกานะบิลมุมินีนะรอฮีมา พระองค์คือผู้ทรงประทานความเมตตาให้แก่พวกเจ้าและมาลาอิกะฮ์ของพระองค์ด้วย เพื่อพระองค์จะทรงนำพวกเจ้าออกจากความมืด ความมืดทั้งหลาย มาสู่ความสว่าง และพระองค์ทรงเมตตาต่อบรรดาผู้ศรัทธาเสมอ ความมืด ความไม่ดีทั้งหลาย เราเนี่ยค่ะ พลั้งเผลอได้ พลาดได้ ผิดได้ แต่อัลลอฮ์จะนำเราออกจากความมืดนั้นไปสู่ความสว่าง เพราะอัลลอฮ์ทรงรักทรงเมตตาผู้ศรัทธา ผู้ศรัทธาค่ะ มุมินผู้ศรัทธา อัลลอฮ์รักและเมตตาเสมอค่ะ และสิ่งที่อัลลอฮ์รักและสิ่งที่อัลลอฮ์เมตตานั้นผ่านอัลกุรอาน ผ่านแบบอย่างที่ดีจากท่านรอซูลุลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกให้ผู้ที่ศรัทธาศอลาวาตให้กับท่านนบี นี่คือความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ค่ะ อัลลอฮ์รักเรานะคะ อัลลอฮ์เมตตาเรา อัลลอฮ์จึงบอกให้เราทำการศอลาวาต และพระองค์ก็ศอลาวาต การศอลาวาตของเราไม่ใช่ตัวเราค่ะ เป็นผู้ศอลาวาต ขอให้อัลลอฮ์ศอลาวาตให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันศ็อลลาอะลัยยะวาฮิดะห์ ใครก็ตามที่ศอลาวาตให้กับฉันเพียงครั้งเดียว ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอัชรอ อัลลอฮ์จะศอลาวาตให้กับเขาถึงสิบครั้ง หนึ่งเท่ากับสิบค่ะ พี่น้องที่รัก เป็นความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์เหลือเกินค่ะ ผู้ที่ศอลาวาตนั้น ศอลาวาตให้กับท่านนบี ด้วยหัวใจที่รักกับท่านนบี ที่เรารักท่านรอซูลุลลอฮ์ ผูกพันกับท่านรอซูลุลลอฮ์ ก็เป็นความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ที่ให้กับเราเหมือนกัน ถ้าไม่ใช่ผู้ศรัทธาจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ ถ้าไม่ใช่ผู้ศรัทธาจะไม่พยายามในเรื่องนี้ค่ะ ไม่คิดที่จะทำ ไม่พยายามที่จะทำ พี่น้องที่รักคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปมอง มองตอนที่เรายังไม่ได้เรียนรู้ มองตอนที่เรายังเป็นผู้ที่เผลอเรอ ยังเป็นผู้ที่ผิดพลาดอย่างมากมาย เราปล่อยเวลาผ่านไปได้อย่างไร โดยที่เราไม่ศอลาวาตให้กับท่านนบี การขอดุอา ขอดุอาทุกๆดุอาจะยังไม่ถูกตอบรับค่ะ จนกว่าผู้ที่วิงวอนขอดุอานั้นจะได้ศอลาวาตให้กับท่านนบีก่อน ท่านนบีบอกให้เรารู้แล้วเป็นความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ ให้ท่านนบีได้บอกเราค่ะ พี่น้องที่รักคะวันศุกร์เป็นวันที่ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า พวกท่านทั้งหลายจงศอลาวาตแก่ฉันให้มากในวันศุกร์ เพราะแท้จริงการศอลาวาตของประชาชาติของฉันนั้น จะถูกนำเสนอต่อฉันในทุกๆวันศุกร์ สำหรับใครที่กล่าวศอลาวาตให้แก่ฉันมาก เขาจะได้ใกล้ชิดกับฉัน พี่น้องที่รักคะ ด้วยหัวใจของผู้ศรัทธาและหัวใจของอุมมะฮ์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ที่รักท่านค่ะ ปรารถนา ปรารถนาว่าเราจะใกล้ชิดกับท่าน ปรารถนาว่าเราจะได้รับการชะฟาอะห์จากท่าน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมตตาเหลือเกินให้ท่านรอซูลของเรานะคะเป็นผู้ที่มีโอกาสได้ชะฟาอะห์อุมมะห์ของท่านในวันกิยามะฮ์ ท่านรอซูลลอฮ์บอกว่า ใครก็ตามที่ศอลาวาตให้แก่ฉันในตอนเช้าสิบครั้ง และตอนเย็นยามเย็นสิบครั้งเขาจะได้รับการขอชะฟาอะห์ กับฉันในวันกิยามะห์และฉันจะชะฟาอะห์ให้กับเขา มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์เหลือเกินขอบคุณที่พระองค์ให้เราได้มีโอกาสศอลาวาตให้กับท่านนบีสิบครั้งเป็นอย่างน้อยในยามเช้าและสิบครั้งเป็นอย่างน้อยในยามเย็น และได้มากกว่านั้น อัลฮัมดุลิลลาห์ในแต่ละวันในแต่ละโอกาสของเรา อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะเป็นความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ที่ให้เรา ด้วยกับความรักความผูกพัน ด้วยกับความโชคดีที่เราได้เกิดมาเป็นอุมมะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ วันนี้เราตั้งเจตนาค่ะตั้งเจตนาว่าเราจะศอลาวาตอย่างมากมาย ศอลาวาตนบีเปรียบเสมือนน้ำเย็นที่ปลอบประโลมหัวใจผู้ศรัทธา ใครที่รู้สึกว่าอารมณ์ร้อน อารมณ์โกรธเกิดขึ้นง่ายเหลือเกินอารมณ์ร้อนเหลือเกิน ศอลาวาตให้มากค่ะ ศอลาวาตให้มากๆอัลเลาะห์จะรักษาให้เราเป็นคนที่อารมณ์เย็นขึ้น เป็นคนที่ใจเย็นขึ้น เพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ที่เรากำลังศอลาวาตให้กับท่านนั้นเป็นผู้ที่มี คุณลักษณะ ที่ดี ไม่ใช่ผู้ที่ใจร้อน เราศอลาวาตให้กับท่านนบี คุณลักษณะต่างๆของท่านนบีที่เราพยายาม ที่จะเป็นพยายามที่จะทำนั้น อัลลอฮ์จะให้เกิดขึ้นกับเราด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ เราอยากจะเป็นอย่างท่านนบีเราอยากจะกินอย่างท่านนบีอยากจะมีความเป็นอยู่อยากจะหลับอยากจะนอนอยากจะทำงานอยากจะอามานอยากจะเรียนอยากจะอยู่ในศาสนาอย่างที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้แบบอย่างไว้ เราศอลาวาตค่ะ การศอลาวาตจะทำให้สิ่งที่เราปรารถนานั้น ได้รับตามที่เราปรารถนา เราหวังว่าอัลลอฮ์รักเรา เราก็ศอลาวาตให้กับผู้ที่อัลลอฮ์รักค่ะพี่น้องที่รักอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณที่วันนี้อัลลอฮ์ให้เราได้มีโอกาสได้ระลึกถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ระลึกถึงคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ ได้รำลึกถึงคำสั่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงให้เราได้มีจิตใจ ที่มีเนียตมีเจตนาที่ดีตั้งใจค่ะอินชาอัลลอฮ์เราจะศอลาวาตให้กับท่านนบีและขอให้ชีวิตของเราอยู่ในแบบอย่างที่ดีทำตามแบบอย่างที่ดีที่ท่านได้วางไว้และหลีกเลี่ยงสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามที่ท่านรอซูลได้นำมาบอกมากล่าวกับเราขอให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในความดีงาม ตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ ทั้งตอนที่เรามีชีวิตอยู่ และตอนที่เรากลับไปหาพระองค์ และตอนที่ให้เรานั้นได้พบกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ในสวรรค์ของพระองค์ อัลลอฮุมะอามีน ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะ นะชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ นัสตัฆฟิรุกะวะนะตูบุอิลัยฮิ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน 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 อัลลอฮุมมะอินนานัสอัลุกะฮุบบะกะวะฮุบบะมันยุฮิบบุกะวัลอามัลลซียุบัลลิกุนาฮุบบะกะ อัลลอฮุมมะจัลฮุบบะกะอะฮับบะอิลัยยะมินนัฟซีวะอะฮลีวะมินัลมาอินบาริด อัลลอฮุมมะอาอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติก อัลลอฮุมมะฟตะฮอะลัยนาฟุตุฮันอาริฟีนวะฟักีนาฟิดดีนวะฟักีนาฟิดดีนวะฟักีนาฟิดดีนวะจัลนามินัลอุลามะอิลอามิลีน อัลลอฮุมมะฆฟิรลานาซุนูบะนาวะลิวาลิดีนาวะรฮัมฮุมากะมาร็อบบานาศฆอรอ อัลลอฮุมมะจัลนาอาริฟีน อัลลอฮุมมะจัลนามุมินีน อัลลอฮุมมะบาริกอิลมะนา อัลลอฮุมมะวะซิดนาอุลูมันนาฟิอา อัลลอฮุมมะจัลอาคิรกะลามินาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุมมะคติมลานายาอัลลอฮ์บิฮุสนิลคอติมะฮ์วะลาตักติมอะลัยนายาอัลลอฮ์บิซูอินคอติมะฮ์ อัลลอฮุมมะฮาซิบนีฮิซาบัยยะซีรอ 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 อัลลอฮุมมะอินนานัสอัลุกะริฎอกะวัลญันนะฮ์วะนะอูซุบิกะมินซะกอติกะวันนาร์ อัลลอฮุมมะอารินัลฮักกะฮักกะวัรซุกนะอิตติบะอะฮ์วะอารินัลบาติลาบาติลาวัรซุกนะอิจตินาบะฮ์ ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะฮ์วะกีนาอะซาบันนาร์วะกีนาอะซาบันนาร์วะกีนาอะซาบันนาร์วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีน ซุบฮานะร็อบบิกะร็อบบิลอิซซะติอัมมายัซิฟูนวะสลามุนอะลัลมุรสลีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอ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 ามีนยาร็อบบัลอาลามีนยาซัลญะลาลิวัลอิกราม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์